เซเล่ไม่ได้ครับไม่ไม่ค่อยว่างถ้างั้นเดี๋ยวผมไปจ้างเซเล่รีวิว
แล้วทำไมไม่รีวิวเองล่ะ
เสีย เอางี้ดีกว่าเสียผมผมจ้างเสีย
เอาแล้วผมจ้างคุณมาทำอะไรนี่ต้องจ้างผมรีวิว
นี่ผม ผมก็เอาเงินเดือนที่เสียจ้างผมมาจ้างเสียทีนึง
เจ็ดแปดพันเจ็ดเองเหรอ
ไม่ถึงเก้าพัน
ไม่ถึงเก้าพันโอ้ได้เสียเอามีอีกไหมเอามาอีกสามพันไหนรีวิวคันไหนอีก
ใช่ครับเสีย มันจะไม่คุ้ม <laughs> อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพักหลังคือที่ผมไม่ค่อยรีวิวรถส่วนใหญ่จะเป็นเจ๋งหรือเป็นอะไรเพราะอะไรเพราะว่า คือมันเหนื่อยมันท้อคือคลิปเรา เอ ไอ ไม่ค่อยดันท่านผู้ชมก็ไม่ค่อยเห็นหรือว่าหลายๆคนก็คงไม่ค่อยชอบผมด้วย character หรือใดๆผมไม่รู้เพราะฉะนั้นวันนี้ในเมื่อทุกคนชอบเซเล่ใช่ไหมฮะ เอฟ ซี เซเล่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเซเล่ไม่ได้ครับไม่ไม่ค่อยว่างถ้างั้นเดี๋ยวผมไปจ้างเซเล่รีวิวไปจ้างเซเล่รีวิวไปจ้างเซเล่รีวิวไปดูไปดูกัน ผมไม่ได้เตรียมแล้ว ตอนแรกเราปรึกษาอยู่จะเตรียมไม่ต้องเตรียมเสี่ยงเลยนี่ช็อตเสี่ยงตายผมจะโดนไล่ออกไหมแต่ผมอะไปเบิกเงินบัญชีมาแล้วแต่ผมจะไปจ้างเซเล่เงินแกเองนี่แหละจ้างแกเองไป ไปครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เสี่ยเล่มาอยู่ที่ห้องทำงานประจำของเสี่ยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเราไปดักกันเลย เหมือนเสี่ยมาแล้วป่ะนะเสี่ยก็เดินมาป่ะนะ แกกำลังซีเรียสอยู่มันเสี่ยงอะไรเนี่ยแกแกมาแล้ว อย่างที่ผมบอกครับผมอันนี้เราไม่ได้เตรียมจริงๆ เสี่ยสวัสดีครับ
อะไร
ไม่ไม่มีคลิปลงแล้วครับเสี่ย
ฮะ
ไม่มีคลิปลงแล้วครับ
ไม่มีคลิปลง
ไม่มีคลิปรีวิวลงเพจเลยครับเพราะว่าเสี่ย
แล้วทำไมไม่รีวิวเองล่ะ
มันไม่ค่อยมีคนดูครับเสี่ยเอางี้ดีกว่าเสี่ยผมผมจ้างเสี่ย
เอาแล้วผมจ้างคุณมาทำอะไรเนี่ย
นี่เองอย่าเอาเงินพันห้ามาซื้อใจนักเลงคนอย่างข้าเลย
นี่ไงผมมาจ้างเสี่ยคืนรีวิวให้ผมนะ
รีวิวคันไหน
นี่คันนี้เลยครับคันคันนี้เลยครับ
เอาแล้วผมจ้างคุณเป็นเดือนเป็นเดือน
ครับ
ไม่รีวิวทำไมต้องจ้างผมรีวิว
นี่ผม ผมก็เอาเงินเดือนที่เสียจ้างผมมาจ้างเสี่ยอีกทีนึง
อ๋อเผื่อได้ขายจะได้ค่าคอม
ใช่ครับ
ขายคันไหน
นี่คันนี้ครับเสี่ย
เท่าไหร่วะ โอ้ให้คิดว่าสามพันเลยเหรอ
ครับเสี่ย
มีกี่คันเอากี่คัน
เอาคันเดียวครับเสี่ย
เออไม่มี คันละสามพัน
มีแค่ มีแค่นี้ครับเสี่ย
ไอ้รถปีไหน
ปีหกสองครับ
เดี๋ยว โอ้รถปีหกสองเลยเหรอโอ้เจ็ดที่นั่ง
ใช่ครับไม่อยู่แปดหมื่นกว่าครับ
แปดหมื่นกว่าขายเท่าไหร่นี่
สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันครับ
สี่โอ้ไม่ถึงห้าแสน
เดี๋ยวผมดูก่อนใช่
นะ เซียนต้าไม่ถึงห้าแสนเหรอรถปีหกสองเลยนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะครับเสี่ยผมหาคำตอบกันอยู่เซียนต้า
ใช่
สี่แปดเก้าครับไม่ถึงห้าแสนครับเสี่ย
เออ มันเจ็ดที่นั่งไม่ใช่เหรอรุ่นนี้ ประตูสไลด์นะนี่ตัว วี เลยนะตัวท็อปนะ
ใช่ครับเสี่ย
อ๋อมันซ่อนนี่ไงไอ้เบาะอีกสองนี่มันซ่อนไว้ใต้นี้ เดี๋ยวเรายกออกมามันก็จะเข้ามาล็อกตรงนี้ได้
อ๋อคือทำเจ็ดที่นั่งได้
ทำเจ็ดที่นั่งได้นี่มันนี่มันมันมันพับได้พวกนี้มันพับได้แล้วก็เอาเบาะตัวนี้เบาะเห็นไหมเบาะสองตอนนี่มันมันจะเข้าล็อกกับตรงนี้เห็นไหมนี่ที่ล็อกมาดูนี่
อ๋อ อ๋อครับ
ที่ล็อกเบาะ
คือรุ่นนี้มันคล้ายๆอเวนซ่าคล้ายๆ
นี่ ใหญ่กว่าเยอะ
ใหญ่กว่าอเวนซ่า
เออไอ้มันซ่าเล็กนิดเดียวมีแอร์หลังได้มีจอด้วยได้ตัวท็อปด้วยนี่ตัว วี อ่ะ
โอ้
ประตูสไลด์สองด้านด้วยนะอันนี้
แจ๋วเลยคันนี้
เขาออกแบบให้คนแก่นั่งสบายๆโดยที่ไม่ต้อง ไหมขึ้นขึ้นง่ายไหม
ไม่ต้องดึงก็เปิด
มันเตี้ยๆให้ขึ้นง่ายไหมสำหรับคนคนแก่คนอะไรเออมันขึ้นง่ายปิดง่ายนะสไลด์เอาเลย
อ๋อครับ อ
นะจือดในที่แคบก็เข้าได้ใช่ไหม
ม ใช่ครับ
สาเหตุทำไมต้องสไลด์ถ้าถ้าเกิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้ถ้าเปิดอย่างนี้
ก็คือ มันใช้พื้นที่
เออมันใช้พื้นที่แต่ถ้าอย่างนี้เออสำหรับผู้โดยสารมันก็สไลด์เข้าเออจากในที่แคบก็เข้าเข้าง่าย
ครับผม อืมครับ
อ่าประมาณนี้สไลด์สองด้านนะนี่
เอาผ่านมินิ เอาผ่านมินิ
เท่าไหร่นะสี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน
ใช่ครับเดีย
ดาวเจ็ดบาทผ่อนเท่าไหร่
ผ่อนอยู่แปดพันเจ็ดเจ็ดเจ็ด
ฮะแปดพันเจ็ดเองเหรอ
ไม่ถึงเก้าพัน
ไม่ถึงเก้าพันโอ้ได้เซียนต้าดูห้องเครื่องดิรถปีหกสองเลยนะ
ใช่ครับเดีย ใช่ครับ
นี่
รถห้าปี
ยังไม่ล้างอีกเหรอ
ยังครับเดีย
เอาทำไมไม่ไปล้างก่อนทำไมไม่ล้างก่อนมารีวิว
ใหม่ๆเลยครับ รีบก่อนครับเดี๋ยวโดนขโมยไปก่อนครับ
เหรอเอาเนี่ยถ้าล้างออกจะสวยกว่านี้อันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บทำความสะอาดนะสวยๆเดิมๆไม่วิ่งแค่แปดหมื่นกว่าโล
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอานิสสันเออโตโยต้าเซียนต้านิสสัน
โตโยต้าเซียนต้า
อ่า อ่ารุ่นเซียนต้าเดี๋ยวเบาะนี่ นี่ไงนี่ปุ๊บนี่เบาะออกมา
อ๋อเปิดอย่างนี้ได้อีกอ๋อเขาซ่อนไว้นี้เลย
เออซ่อนไว้เผื่อคนอยากเก็บของไงเบาะมันซ่อนไว้ใต้ได้อันนี้เราก็ยกไป
อ๋อครับผม อ๋อพอเก็บของแล้วก็
ตั้งแล้วก็ตั้งนั่งได้
อืม
อ่าเป็นเจ็ดที่นั่งได้ เห็นไหม
ครับผม
เห็นไหมอีกตัวหนึ่งอยู่นี่ โอเคบางคนบางคนอยากตอนขนคน
โอ้โห ครับ
อยากนั่งเยอะก็เอาเบาะไปอยากขนของก็เอาเบาะเก็บแค่นั้นเองอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้แต่สะดวกจริงสะดวกจริงคันนี้
อ่าตัวท็อปค่อยมีนะค่อยได้นะอย่างนี้นะไม่ใช่ตัวท็อปไม่ได้นะ
ได้ครับ เสียเสียเชิญชวนหน่อยครับให้คนซื้อหน่อยผมจะได้ค่าคอมมาหักล้างกับสามพันคืน
อ้าว ฮะ เอามีอีกไหมเอามาอีกสามพันไหนรีวิวคันไหนอีก
มันจะไม่คุ้ม <laughs> โอเคครับ
<laughs> อ่าโอเคสนใจก็ทักได้เข้ามาที่
เพจมังกร ชาแนลครับ
เออน้องเขาจะได้ค่าคอมมาซื้อช่วยน้องเขาหน่อยนะน้องเขาเสียไปสามพันค่ารีวิวคันนี้ไปแล้ว
ครับผม ครับ ครับผมครับขอบคุณมากครับเดียครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับ